คำเตือนสำหรับ starseed ทุกท่าน ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา พลังงานอายันมีผลกระทบค่อนข้างมากสำหรับพวกคุณบางคน ผมเองก็เคยมีอาการเหล่านี้มาบ้าง คือเหนื่อยง่ายเป็นหลัก ฉันมาที่นี่เพื่อรับใช้และช่วยเหลือด้วยการแบ่งปันภูมิปัญญาและความรู้ของฉันเกี่ยวกับโลกใหม่ เรากำลังปรับตัวให้เข้ากับพลังงานใหม่ และร่างกายของเรากำลังปรับตัว จงมีเมตตาต่อตัวคุณเอง ทางข้างหน้าคือฟังร่างกาย และพักผ่อน ออกไปในธรรมชาติถ้าเป็นไปได้ ฉันรู้ตัวเองว่าการเดินเล่นในธรรมชาติ ช่วยให้ฉันสบายขึ้น พวกคุณหลายคนอาจรู้สึกถึงอารมณ์ต่างๆ บางอย่างที่เมล็ดลึกเข้ามาที่พื้นผิว เพื่อปลดปล่อยและเคลียร์ สิ่งที่ฉันทำคือเขียนมันออกมา และเผยแพร่ออกไป รับทราบสิ่งที่คุณรู้สึก ไม่มีใครบอกว่าคุณต้องชอบ แค่โอบกอดและพักผ่อน ดื่มน้ำ และอ่อนโยนต่อตัวคุณเอง พลังงานสูงและเพิ่มขึ้นทุกวัน มากขึ้นกว่าเดิม และหลายคนรู้สึกถึงอารมณ์ที่ถูกเก็บไว้เป็นเวลานาน ได้เวลาลุกขึ้นและปลดปล่อยทุกสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ แก่หัวใจที่รักของคุณอีกต่อไป จงอ่อนโยนต่อตัวเอง เพราะนี่คือการกวาดล้างอย่างเข้มข้นสำหรับหลายๆคนในระดับต่างๆ ถึงเวลาที่จะรักตัวเองต่อไป ตอนนี้เรากำลังมุ่งสู่สิ้นปี และสิ่งที่จำเป็นในการเผยแพร่จะมาถึงการรวมเข้าด้วยกัน เรากำลังรวบรวมพลังงานใหม่ และสิ่งใดก็ตามที่ไม่ใช่ของแสง จะถูกนำขึ้นสู่พื้นผิว เพื่อการชำระล้างและการรักษา การปลดปล่อย เมื่อเรากลายร่างเป็น Crystalline Diamond Being of Light หลายคนกำลังสับสนว่าจะก้าวไปทางไหนดี นั่งในความเงียบอีกครั้ง และฟังเสียงหัวใจ และจิตวิญญาณของคุณ คุณจะได้รับการนำทาง ว่าคุณมีคำตอบทั้งหมดอยู่ภายใน หากคุณถูกบังคับให้สร้างสันติภาพกับคนที่คุณรัก สมาชิกในครอบครัว Friend Family ให้ทำสิ่งนี้จะทำให้คุณมีสันติภาพ เมื่อคุณได้รับการปล่อยตัว ท้ายที่สุด เราเป็นสิ่งมีชีวิตทางอารมณ์ที่นี่ ที่ประสบกับประสบการณ์ของมนุษย์ รักพวกคุณทุกคน ครอบครัววิญญาณ อวยพรให้เราเป็นหนึ่งเดียวกัน